สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ teacher ชนพิชาค่ะ ในสื่อการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะ teacher จะสอนในบทที่ 7 เรื่องของวงกลมค่ะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ ในบทที่ 7 นั่นก็คือส่วนต่างๆของวงกลมค่ะ และที่สำคัญในคาบนี้นะคะ นักเรียนจะต้องสร้างวงกลมให้ได้ด้วยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องรู้จักส่วนต่างๆของวงกลมกันก่อนค่ะ สังเกตรูปที่เชอร์ให้มานะคะ ที่ลูกศรชี้อยู่เส้นนี้ เราจะเรียกว่าเส้นรอบวงของวงกลมวค่ะ เหตุผลที่ชื่อวงกลมวเพราะว่ามีจุดวเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ เราจะเรียกชื่อตามจุดศูนย์กลางค่ะ จุดศูนย์กลางนะคะ เป็นวอแหวนนะคะ เราจะเรียกว่า วงกลมวค่ะจุดศูนย์กลางนะคะก็คือจุดที่อยู่ตรงกลาง และห่างจากนะคะเส้นรอบวงเท่ากันตลอดค่ะ เราจะเรียกว่าจุดศูนย์กลาง และจะต้องมีเพียงจุดเดียวเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะเรามารู้จักเส้นแต่ละเส้นกันนะคะ เส้นแรกนะคะนั่นก็คือส่วนของเส้นตรงวอค่ะ ส่วนของเส้นตรงวสค่ะ ส่วนของเส้นตรงวยค่ะ ทั้ง3เส้นนี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นรัศมีของวงกลมวทั้งนั้นค่ะ รัศมีนะคะนั่นก็คือส่วนของเส้นตรงค่ะ ที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงค่ะ รัศมีแต่ละเส้นนะคะจะมีความยาวเท่ากันหมดเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รัศมีนะคะจะมีมากมายนับไม่ถ้วนเลยค่ะต่อไปนะคะเรามาดูส่วนของเส้นตรงนะคะกขค่ะ ส่วนของเส้นตรงคงค่ะ และส่วนของเส้นตรงสยค่ะ ทั้ง3เส้นนี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นเส้นขอดค่ะ เส้นขอดนะคะก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากเส้นรอบวงด้านใดด้านหนึ่งไปยังเส้นรอบวงอีกด้านหนึ่งของวงกลมนั่นเองค่ะ ซึ่ง จุดปลายนะคะทั้งสองเส้นจะอยู่บนเส้นรอบวงของวงกลมเดียวกันค่ะ เราจะเรียกว่า เส้นขอดค่ะ เส้นขอดเส้นที่ยาวที่สุดนั่นก็คือส่วนของเส้นตรงสย และส่วนของเส้นตรงสยเส้นนี้นะคะ ยังเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางด้วยค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ก็คือส่วนของเส้นตรงค่ะ ที่ลากจากขอบใดขอบหนึ่งของเส้นรอบวงนะคะ ผ่านจุดศูนย์กลางค่ะ ไปยังเส้นขอบอีกด้านหนึ่งนะคะ ของเส้นรอบวงของวงกลมค่ะ เราจะเรียกว่า เส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ ซึ่งเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ จะยาวเป็น2เท่าของรัศมีนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ จุดตรงกลางตรงนี้นะคะ เราเรียกว่า จุดศูนย์กลางค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นนี้นะคะเราจะเรียกว่า เส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ รัศมีนะคะก็คือเส้นนี้ค่ะ เส้นรอบวงนะคะก็คือบริเวณส่วนนี้นั่นเองค่ะ ฟังใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ จุดตรงกลางนี้นะคะจะมีเพียงแค่จุดเดียวนะคะ เราเรียกว่าจุดศูนย์กลางค่ะ จุดศูนย์กลางก็คือจุดที่อยู่ตรงกลาง ห่างจากเส้นรอบวงเท่ากันตลอดค่ะ และมีจุดเดียวเท่านั้น เราจึงเรียกว่าจุดศูนย์กลางค่ะ ต่อไปนะคะ รัศมีค่ะ รัศมีนะคะหมายถึง ส่วนของเส้นตรงนะคะที่ลากจากจุดศูนย์กลางนะคะ ไปยังเส้นรอบวงนะคะ ซึ่งแต่ละเส้นของรัศมีนะคะ จะมีความยาวเท่ากัน และจะมีมากมายนับไม่ถ้วนเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ก็คือส่วนของเส้นตรงค่ะ ที่ลากจาก เส้นรอบวงนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ผ่านจุดศูนย์กลางนะคะ ไปยังเส้นรอบวงอีกด้านหนึ่งของวงกลมเดียวกันค่ะ เราจะเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ จะมีความยาวเป็น2เท่าของรัศมีนั่นเองค่ะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่อยู่นอกสุดเลยนะคะ เราจะเรียกว่าเส้นรอบวงค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูการสร้างวงกลมกันค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ นั่นก็คือการสร้างวงกลมที่มีรัศมียาว 4 เซนติเมตร โดยใช้วงเวียนกันค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เลยนะคะ ให้เรากำหนดจุดขึ้นมา 1 จุดก่อนค่ะ จุดนั้นนะคะ teacher ขอกำหนดว่าเป็นจุดรอค่ะ จุดที่เราสร้างนี้นะคะ นั่นก็คือจุดศูนย์กลางนั่นเองค่ะ เมื่อเราสร้างจุดเสร็จแล้วนะคะ ขึ้นมา 1 จุดแล้ว ให้เราไปขั้นตอนที่ 2 เลยค่ะ นั่นก็คือการนะคะกางวงเวียนให้ได้ความยาว 4 เซนติเมตร ให้นักเรียนนะคะนำไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะกางวงเวียนออกค่ะ ให้ปลายแหลมของวงเวียนอยู่ที่เลข 0 และที่ดินสอนะคะอยู่ที่เลข 4 ค่ะ เราจะได้วงเวียนนะคะที่มีรัศมียาว 4 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะในขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เราให้จุดรอจุดนี้นะคะ ที่เรากำหนดไว้ในขั้นตอนที่ 1 เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ จุดศูนย์กลางนะคะ เราจะใช้ วงเวียนนะคะ ตรงช่วงที่เป็นเหล็กค่ะ ตั้งบริเวณที่จุดศูนย์กลางตรงนี้นะคะ และเน้นน้ำหนักมายังที่ปลายเหล็กนะคะ เราจะใช้มือเดียวในการจับวงเวียนก็คือจับบริเวณตรงนี้นะคะ จะไม่จับที่2แขนนี้นะคะ เพราะจะทำให้ความยาวที่เราไปวัดมาอาจจะคลาดเคลื่อนได้ค่ะ เมื่อเราเน้นน้ำหนักนะคะ มายังที่จุดศูนย์กลางแล้วนะคะ ให้เรานะคะสร้างส่วนของเส้นโค้งจากปลายดินสอหมุนรอบไปเลยค่ะ สร้างส่วนของเส้นโค้งจนให้เป็นวงกลมค่ะ เมื่อเราสร้างวงกลมเสร็จแล้วนะคะ เรามาตรวจคำตอบกันค่ะ โดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดจากนะคะจุดศูนย์กลางค่ะ ไปยังเส้นรอบวงนะคะ ว่ามีความยาว 4 เซนติเมตรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าข้อนี้นะคะให้เรานะคะสร้างรัศมียาว 4 เซนติเมตร รัศมีก็คือลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงค่ะ สังเกตนะคะ เลข0ของ teacher นะคะ ที่ไม้บรรทัดจะอยู่ที่เส้นรอบวงของวงกลมค่ะ และจุดศูนย์กลางนะคะจะอยู่ที่เลข 4 ค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ค่ะจะมีรัศมียาว 4 เซนติเมตร แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะให้เรานะคะสร้างวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ยาว 6 เซนติเมตร สังเกตนะคะว่าข้อนี้นะคะเขาไม่ให้รัศมีมาแล้วค่ะ เราจะต้องหารัศมีเองค่ะจำได้ไหมคะว่ารัศมีนะคะคืออะไร รัศมีก็คือลากจากจุดศูนย์กลางนะคะ ไปยังเส้นรอบวงนะคะ แต่นี้นะคะเขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือเป็น 2 เท่าของรัศมี ดังนั้นนะคะเราจะต้องนำเส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้นะคะ ไปหาร 2 นะคะ จึงทำให้ได้รัศมีนะคะ ที่ยาว 3 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ตรงนี้นักเรียนต้องรู้ก่อนนะคะ การสร้างวงกลมจำไว้เลยนะคะ เราจะต้องรู้รัศมี ถ้าเขาให้เส้นผ่านศูนย์กลางมา เราจะต้องนำไปหาร 2 ก่อนค่ะ เพื่อให้ได้รัศมี สาเหตุที่ต้องนำไปหาร 2 นะคะ เพราะเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ จะยาวเป็น 2 เท่าของรัศมีค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเรารู้รัศมีแล้วนะคะ ว่ายาว 3 เซนติเมตรนะคะ เราเข้าสู่ขั้นตอนที่ 1 เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ให้เรากำหนดจุดขึ้นมา 1 จุดก่อนค่ะ ในที่นี้นะคะ teacher จะขอกำหนดเป็นจุด A ค่ะ จุด A จุดนี้นะคะ นั่นก็คือจุดศูนย์กลางค่ะ เมื่อเรากำหนดจุดขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นเราไปขั้นที่ 2 เลยค่ะ เรารู้แล้วใช่ไหมคะว่ารัศมีคือ 3 เซนติเมตร ให้เรากางวงเวียนนะคะ ให้ได้ 3 เซนติเมตรนะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดค่ะ สังเกตนะคะ วงเวียนนะคะ ปลายแหลมค่ะ จะอยู่ที่เลข 0 ค่ะ และที่ดินสอนะคะ จะอยู่ที่เลข 3 ค่ะ ดังนั้นนะคะ วงเวียนนะคะ จะมีขนาดความยาวนะคะ คือ 3 เซนติเมตรค่ะ ค่ะเรามาสู่ขั้นตอนที่ 3 กันค่ะ โดยเราจะให้ A นะคะเป็นจุดศูนย์กลางค่ะ นั่นก็คือบริเวณที่เป็นปลายเหล็กของวงเวียนนะคะ จุดอยู่ที่บริเวณศูนย์กลางค่ะ และให้เรานะคะเน้นน้ำหนักมาอย่างที่จุดศูนย์กลางค่ะ ใช้มือเดียวนะคะจับบริเวณบนสุดนี้นะคะ ไม่อนุญาตให้จับบริเวณ2แขนตรงนี้นะคะ เพราะจะอาจทำให้ความยาวที่เราไปวัดมาอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะคะ จากนั้นนะคะเราสร้างส่วนของเส้นโค้งโดยใช้ปลายดินสอนี้นะคะ สร้างส่วนของเส้นโค้งจนทำให้เกิดเป็นวงกลมค่ะ เมื่อเราได้วงกลมขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราตรวจสอบคำตอบโดยการใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางที่เชื่อได้บอก คลิปข้างต้นไปแล้วนะคะ บอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากเส้นรอบวงนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งผ่านจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวงอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งสังเกตนะคะเลข0นะคะ จะอยู่ที่เส้นรอบวงค่ะด้านนี้นะคะ ผ่านจุดศูนย์กลางค่ะ แล้วไปยังเส้นรอบวงอีกด้านหนึ่งค่ะ ซึ่งยาว6เซนติเมตร แสดงว่านะคะ ข้อนี้ค่ะ เราได้สร้างวงกลมได้ถูกต้องแล้วค่ะ เรามาสรุปกันนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางเป็นเส้นขอดที่ยาวที่สุดค่ะ และเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ จะมีความยาวเป็น2เท่าของรัศมีค่ะ ถ้าเราต้องการหารัศมีนะคะ เราหาได้จากเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ โดยการนำไปหาร2ค่ะ ถ้าเราต้องการนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางให้เรานำรัศมีนะคะ ไปคูณ2ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบนะคะในเรื่องของส่วนต่างๆของวงกลมนะคะ และการสร้างวงกลมแล้วนะคะ คาบต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องอะไรก็ขอให้นักเรียนนะคะ ติดตามชมค่ะ แล้วอย่าลืมทบทวนเนื้อหาบทเรียนรวมถึงทำแบบฝึกหัดที่เชอร์จะให้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ